ครับตัวนี้เป็นไข่ไก่ครับไข่ไก่น้ำหนึ่งครับ ไข่ไก่แม่น้ำหนึ่งพ่อ น้ำหนึ่งครับ F1 แม่ F1 พ่อ F1 ครับแต่ลูกออกมาเป็นF2 ครับ อ๋อก็ เป็นประเภท เชื้อ ป่าสูงค่อนข้างจะ ป่าร้อยเลยก็ว่าได้ครับ ก็ สัญชาตญาณ เป็นป่า ขนาดแท้เลยก็ว่าได้ครับผมแต่ก็มีอยู่ครับมีอยู่ทั้งหมด คอกนี้ไข่มา7ลูกครับ แตกออกมาพร้อมกัน7ลูกครับ ไข่ออกมา8ลูกแตกออกมาพร้อมกัน7ลูกแต่ลูกที่8นี้ แตกช้าหน่อยครับผมนึกว่าแต่ไข่นอกก็เอามาไว้อยู่ ที่ตะกร้ารถ มอเตอร์ไซค์ครับ พอดี วันที่3ได้ยินเสียงเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบผมนึกว่าไข่ที่ไหนแตกบอกผมก็เลยไปดูที่ตะกร้ารถก็กลายเป็นว่า ไข่ที่ผมเก็บมาไว้นึกว่าจะ เอามา รีวิวว่าไข่ไก่ป่ากับไข่ไก่ ต่อ มัน เป็นยังไงครับ ก็ตัวนี้ก็แตกออกมาก็ผมก็เลี้ยงคนเลี้ยงแหละครับงานนี้ครับ เอาแม่ให้มันเลี้ยงแต่แม่มันไม่เลี้ยงครับ